สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนหมอนทอง สวนพูนเพชรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าในทรงพุ่มนะครับรอคนงานไม่ได้แล้ว ก็ต้องมาลงเหวี่ยงเองนะครับโอ้โห นานๆได้ทำงานทีก็ปวดแข้งปวดขาไปหมดเลยนะครับ ก็ในโซนของต้นใหญ่นะครับ กับต้นเล็กฝั่งฝั่ง ฝั่งต้นใหญ่ ขวามือนะครับ ก็มีดมันคมนะครับ ก็ตี ข้องอข้อต่อแตกหมดนะหลายจุดเลย เดี๋ยวก็ต้องมานั่งไล่ซ่อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวหาวิธีการป้องกันโดยเอาขวดกระป๋องยาตัดแล้วก็ เสียบนะป้องกันการกระแทกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นสีขาวๆเห็นไหมครับนั่นแหละ ถ้าโดนก่อนเราก็ยังยังได้อยู่นะครับ ลักษณะใบเริ่มเข้าสีเขียวใกล้จะ เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เลยพามาชมนะครับหกโมงเช้าหกโมงครึ่งนะครับวันนี้ ก็ตัดมาสองวันแล้วครับ เมื่อวานก็ฝนตก ช่วงบ่ายฝนตกก็หยุดไปนะครับ ก็ เออก็เข้าบ้าน พอหยุดฝนหายก็มาต่อนะครับสองสามครั้งก็ไม่เสร็จสักทีนะครับ วันก่อนที่รถ คลาดขาดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ ย้ำสายสลิงนะครับ โดยการใช้ ใช้ตัวล็อก ซีลวดของมอเตอร์ไซค์นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวมันมืดหน่อยมองไม่เห็นมั้งมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นี่ เห็นไหมครับนี่ฮะ ผมใช้สลิงเลยนะครับ ใช้สลิงนะครับ แล้วก็เจีย เจียเจียเจียตรงนี้ออกไปหน่อยนึงนะครับ เจียตัด นะครับ ตอนแรกผมว่าจะสร้าง ทีนี้คงจะสร้างไม่ทันแหละคงดีไซน์อะไรมันนานมากก็เลย ก็เลยใช้ตัวนี้ จะทำให้ใช้ได้สองระบบเลยทั้งเหยียบน้ำมันแล้วก็ใช้ ใช้สลิงได้ด้วยนะครับ safety นะครับ ก็โดยการเอาตัว นะฮะตัวไอ้ น็อตที่ดึง ดึง ซีลวดมอเตอร์ไซค์นะครับ มาร้อย ตัดแต่งเจียดีๆก่อนแล้วก็มาร้อยแล้วก็มาย้ำนะครับ โดยเอาด้าน ด้าน ด้านที่เป็น paper นะครับ ออกมาแล้วก็ แล้วไอ้ตรงตัว ยู ตัวนี้นะครับ ก็เอา สว่านนะครับ ไขไขให้มันลบคมหน่อยเพราะว่าแลมันจะคมเหลือเกินสองข้างนะครับ ข้างในเนี่ย ตอนทำผมก็ไม่ได้ทำให้ดู นะครับ ตรงตรงที่มันเสียบ รูสลิงไปนี่นะครับ ตัวนี้เอาไขควงเออเอาสว่านนะครับ เอามือนี่แหละไขไขให้มัน ลบ คมหน่อยนะครับลบ paper สองด้านเลยนะครับ เพราะว่าแลแล้วมันจะคมแล้วมันจะขาดง่าย แล้วก็ใส่จาระบีครับเนี่ย ย้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งนะครับจะค่อยๆย้ำไปเรื่อยๆแล้วปล่อย ประมาณเซนหนึ่งนะครับขึ้นไปข้างบน ก็ใช้งานได้ ปกติแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ยัด ใส่จาระบีเข้าไปหน่อยนะครับผมตัดตัดออกไปประมาณสองนิ้วนะครับแล้วก็ขยับอันนี้มา ก็ใช้ได้ต่อนะครับก็ พอดีมันขาดก็ใช้ตัวนี้ย้ำนะครับนี่ นี่ครับใช้ตัวนี้ย้ำเลย ค่อยๆย้ำนะครับเนี่ยใส่ตรงปากมันเนี่ย ใส่ตรงปากมันก็ค่อยๆย้ำย้ำนะครับค่อยๆบีบบีบบีบไล่ไปเรื่อยๆอย่ากดทั้งหมดนะเดี๋ยวถ้ากดทั้งหมดมันก็จะขาดเนาะ ค่อยๆกดให้มันเหลือแล้วก็คิดว่าเออประมาณนี้คงจะอยู่ ก็ย้ำ ถัดถัดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมใช้วิธีนี้แหละครับก็สลิงตัวอื่นเหมือนกันนะครับถ้าเป็นสลิงก็ ใช้หลักการนี้ก็ได้นะครับ ก็ประหยัดไปอีกนิดนึง ถ้าสั่งทั้งเส้นก็ประมาณ โอ้พันห้าเลยนะท่าน ทีนี้ก็จะใช้วิธีการแบบนี้แหละ ใช้นะครับ ก็ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ประมาณ เกือบสองปีนะครับที่ผมใช้มานะครับก็เลยเอามาฝาก นะครับคันใดที่ ที่ใช้รถแบบสลิงรุ่นนี้อยู่นะครับก็ แปลงให้มันมาใกล้ๆนะครับแปลงขาให้มันมาใกล้ๆแล้วก็ถ้าสลิงขาดก็ ปาดปาดออกนิดนึงแล้วก็ขยับ ขยับ ไอตัวหุ้มนะครับ ปาดตัวหุ้มออกนิดนึง แล้วก็ ขยับเข้าไปก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ อ่ะก็นำมาฝากนะครับการซ่อมบำรุง เอส เอส เอ จี ห้าสี่ศูนย์ นะครับ สี่สามสูบนะครับ คันคุณปู่ อ่ะเดี๋ยวผมไปตัดหญ้าต่อนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ติดตามนะครับถ้าใช้รุ่นนี้ก็ติดตาม นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปเหวี่ยงหญ้าต่อนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ